ตัดมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เราก็จะมาดู ผู้ไทยอิ่วฝ้าย
เอาเม็ดมันออก
เอาเม็ดมันออกก่อน
แล้วก็เอาไปดีดทำเส้น ไปเข็น
นี่นะคะ อันนี้กระบวนการแรกนะคะ ที่จะเป็นเส้นนะคะ
เริ่มแรก
กระบวนการแรก ขั้นตอน นี่นะ เขาจะเป็น ฝ้ายปุยๆ อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เมล็ดเขาก็จะออกอย่างนี้ นี่คือเมล็ดฝ้ายนะคะ นะคะ
อากาศมันเย็นแล้วมันเลยไม่ค่อยกัดเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าร้อนๆจะกัดดี
ถ้าร้อนๆจะกัดดี
อ๋อ พอทราบอยู่เรื่องนี้ ช่วงนี้อากาศเย็น แล้วก็ไม่เย็นนะ ก็ประมาณ3 โมง ไม่ถึง ยังไม่ถึง 4 โมงเนาะ
นั่นแหละมันแดดมันอ่อน
แต่แดดอ่อนเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อย
ดอกฝ้ายไม่ค่อยร้อน
ต้องตากแดดร้อนๆ นี่นะคะ ตากแดดตรงนี้ นี่คือตากแดด นะคะ ตากแดดร้อนๆ แล้วเขาก็จะ อิ่ว ออกจากเมล็ดได้ง่ายกว่า นะคะ นี่นะคะ นี่คือขั้นตอนแรก
ทำเส้นฝ้าย
ของเส้นฝ้ายเสื้อภูไทยนะคะ เสื้อแล้วก็ผ้าสิ้นผ้าถุง
ดั้งเดิมดั้งเดิม ดั้งเดิมทำแบบนี้
สมัยดั้งเดิม มันก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่งั้นก็ไม่มีเส้นได้ออกมา นะคะ ดูคนอิ่วนะคะ ใส่หมวก
สวยด้วยนะคะ
กลัวหน้าไม่สวย
สวยด้วยคนทำก็สวย
กลัวนะ สวยด้วย โอ้ คนทำก็สวยเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าสมัยนี้มีแต่คนสวยสมัยดั้งเดิมก็มีคนสวยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
คนสวยแล้วก็มีความสามารถด้วยทำได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ คุณยายขา
ทั้งเข็นทั้งดีดทั้งอิ่ว
อ๋อ
ทั้งค้นได้หมดค่ะ
แล้วจะดีดหรือยังล่ะคะนี่
ดีดต้องเป็นวันงานค่ะ
อ๋อ วันมาเรามาดูการดีดฝ้ายกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ด
วันูนี้เตรียมเอานุ่นออกก่อนค่ะ
วันนี้ เอา
เอาสำลี
นุ่นออกจ
เอาสำลีออกจากเม็ด
ากเมล็ดก่อน เดี๋ยวก็มาดีดนะคะ จะดีดอีท่าไหนดีดเหมือนสาวดีดไหไหมดีดเหมือนสาวลำวงไหม
มันคล้ายๆดีด
อิวอิวเช่าดังคนนอนแล้วนี่ก็ปลุมเฮาดังสะดอกนู้นน่ะ
คล้ายๆกับดีด
อืม
นางดีดไหจ้ะ
จะคล้ายๆกับนางดีดไหนะ
ดีดไหดีดซิ่งค่ะ
นี่คือกระบวนการนะคะ กระบวนการ สิ้นภูไทย
มันจานส่งเธอเลยเนี่ย
สิ้นภูไทย หรือว่าเสื้อภูไทยนะคะ ที่สวยสวยสดงดงามที่เราใส่กันนะคะ นี่นะคะ ถ้า คนสมัยนี้แทบไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ้นภูไทยสวย สวยสดงดงามขนาดไหนต้องมาดูกันที่นี่ ที่นี่เกาะกระทิง
ถ้าตะเกียบ
อำเภอท่าตะเกียบ ข้างเขื่อนศรียัดนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา
ยกย่องให้เป็นหนึ่งของจังหวัด ในภาค
คุณยายบอกว่า
ตะวันออกก่อน ภาคอะไรนะ
คุณยายกำลังตัดเล็บอยู่ไม่ถ่าย
เขาเรียก
คุณยายบอกว่า เขายกย่องให้เป็นที่หนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
วัฒนธรรมภูไทย
วัฒนธรรมภูไทยของภูไทยเรา ภูไทยซิเลอร์
อะไรกัน ยายรู้หายเพลอเพอ
อย่าเพิ่งหายนะคะ นี่นะคะ
คือว่ามีแต่คนเมาแกล้งกดแก้วกด อันนั้น
นี่นะคะ คือไร้เมล็ดแล้ว สมัยนางยังเด็กๆ นางก็เคยทำนะคะ แย่งเขาทำอยากทำเพราะเห็นเขาทำแล้วง่ายดี แย่งคนโตทำ สมัยเป็นเด็กก็สอดรู้สอดเห็นไปทุกเรื่อง
โอ้ยนั่งพูดมะพร้าวไปตรงนมเลย
จนบัดนี้ก็ยังมีสอดรู้สอดเห็นอยู่
ยังไม่เลิกสอดรู้สอดเห็น <laughs>
ต้องชักชวน
ชักชวนมาสอดรู้สอดเห็น
บ่อน้ำแตะเด้อ
ชุดที่สองแล้ว
นี่นะคะ แล้วก็มี แล้วก็คุยเอาเมล็ดออก นี่อย่างนี้นะ
มันไม่กัดไง
นี่ไงนะคะ
มันไม่กัดจวดจวดเหมือน
อ๋อ มันไม่จั่วๆตอนแดดเปรี้ยง
แดด แล้วอิ่วก็อิ่วไม่ได้ใช้งานมานาน
ๆอ๋ออิ่วมัน
อิ่วนี้ไม่ได้ใช้งานมานานด้ว้ย
อิ วพักผ่อนมานานแล้ว
เพราะว่ากำลังจะมารื้อฟื้นใหม่
อ่ะ
กำลังจะก้อม้วนมาใหม่ก้อฟิล์มใหม่
ย้อนยุคย้อนยุค
ย้อนยุค เสียงอิ่วก็เสียงเพราะค่ะ
แอดออสแอด
เสียงอิ่วก็เสียงเพราะกล่อมสามารถคนนอนได้ค่ะ
ออสแอด ดู ที่เขาพันกันได้คือตรงนี้นะคะ
ตี้หนวกหูคือหยังในย่ำนะยายตีสิเมื่ออยู่
นี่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 
กำลังสิรับเพิ่ม
นี่เขาเรียกเฟืองเนาะ
อีแอดอีแอดอยู่เว้ย
มาเฟือง
แม่นบอ
อีแอดอีแอดอยู่เว้ย
นี่ที่มันหมุนได้คือตรงนี้นะคะ เนี่ย เขาเรียกเฟืองนะคะ ใช่ไหม
เฟือง
แมนบอ
เฟืองอิ่ว
เฟืองอิ่ว อันนี้เขาเรียกอิ่วนะคะ อิ่ว ภาษาผู้ไทยเรียกอิ่ว
เอาห้องมาเฟิ่ง
ของว่าเฟือง
มาเฟิ่ง
มาเฟือง
แอบ เฟิ่งว่าอิวแอบ
เฟืองอิ่ว
แอบอิว
แอบเหรอ อ๋อ
ผู้ไทยคักนะเอิ้นแอบ
คุณยายอีกคนเขาบอกว่าแอบนะคะ ไม่ใช่
ครับ
นั่นแหละ
อิ่ว
ใช่
กะอิ่วทั้งอิ่วทั้งแอบหั่นแหละ ผู้เฒ่าเก่าอีหลีนั่นว่าแอบ
นี่
แอบไฟ
ภาษาผู้ไทยวรรณคำเขาเรียกแอบนะคะ
ก็เลยพัดลมใหญ่ก็ไปที่ง้อเฮาดอก
แอบไป
โนกหูเซงอิ่วยายตี
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอัน
ลูก อีแอดอีแอดอยู่นี่แหละ
อย่าเพิ่งเงานะคะ ถึงวันงานอย่าเงานะคะ
แม่
กรุณาแจ่มใสด้วย สวยทุกท่าน
อีแอดอีแอดอยู่เฮ้ยเพิ่นก็ว่ากอมเฮานะ
โอ้ยมีมดดอกไม้หวยเอาหน่อย
เนี่ยไปจองเขานะเดี๋ยวจะหมดแล้วนะเดี๋ยวจะตีนแดงไม่เข้าเขาได้จะไม่สวยนะบอกให้
อีหลาไปเปิดเบิ่งถังมันมีน้ำเย็นบ่ลูก
เออสิ้นเจ้าน่ะไม่เห็นให้ค่อย
มีน้ำแช่บ่นี่ไปแช่ให้ไหม
ยังไม่มาเสื้อ
มาได้เด้อ เอาไปแช่ในถัง
สิ้นยังไม่มาเสื้อนะมาแล้ว
จ้าจ้า
แต่ยังคอย เอาไปเฮ้อนายกคนเอาไปเฮ้อเปิ้นเปิดงาน10 ตูแล้วก็เอามาตอนเมื่อวันที่4นะก็ไว้
ไม่
อย่าเถียงเองอย่าคิดเรื่องเรื่องเซิน
คนเสาไปเลย ค่อยเอา
อ๋อ
ไฟเฟิร์นเอาไปแล้ว ไม่น่าเอาไปเลย
มีไหมลูกมีไหม
ก็ลงซื้อไปเลย
สี เดียวกันบ่
เอานั้นมานะลูกนะเอา
ตีนแดงบ่
มีคนเปิดได้ยัง
ตีแดง
เออ ตีนแดงนั้นที่เจอยายตาอยู่ ขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ
จะได้อยู่ลานไล่นั่นตีนแดงนะก็